อ้ายขอเจ็บๆดีกว่าวันนี้คิดซะว่าเรามาลองชิมลางนะครับผมนี่ถ้าไอคอนเจ๊งขึ้นมาดิแย่งเกินเหมือนเหมือนอาฆาตแค้นอะ จี เอ็ม เหมือนเหมือนแค้นกูอะกิจกรรมที่แล้ววิ่งมาเอ้ย
OPHTUS แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ มาพร้อมกับเลนส์ Regina X เคลือบ Multi-Coat ลดแสงสะท้อนและป้องกันรอยขีดข่วน อีกทั้งตัวขาแว่นเองยังทำจากวัสดุ Nova Ultem ทำให้ขาแว่นมีความบางเทียบเท่ากับกระดาษ สาม แผ่น แถมยังยืดหยุ่นและทนทานมากๆ ซึ่งผมยืนยันได้เลยว่ามันช่วยให้ผมเล่นเกมหรือตัดคลิปวิดีโอได้นานขึ้นจริงๆครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อแว่น OPHTUS สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างและอย่าลืมใช้โค้ดเซียนฟีฟ่าเพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ
กิจกรรม EBS in Action นะครับผมวันนี้มีโปรแลกเหรียญสุดคุ้มสองเท่าด้วยนะเนื่องจากว่ากิจกรรมรอบที่แล้วเนี่ยโอ้โหผมค่อนข้างที่จะเฮงเรียกได้ว่าเฮงมากๆเลยนะครับที่เปิดได้อะไรนะจอห์นสโตนใช่ไหมโอ้เป็นตัวที่ผมเปิดแล้วน่าจะแพงที่สุดเท่าที่เคยเปิดการ์ดมาแล้วนะซึ่งผมเชื่อมั่นมากๆว่ายังไงยังไงเนี่ยกิจกรรมเนี้ยเจ๊งแน่นอนผมไม่มีทางที่จะเฮงติดต่อกันขนาดนั้นได้หรอกครับก็เล่นไปก่อน สี่พัน นะครับถือว่าลองเชิงเพราะว่าไอ้ อี บี เอส นี่ก็ไม่ได้เตะตาผมเท่าไหร่นะเพราะว่าไอ้นักเตะ อี บี เอส เนี่ยตัว top ๆในทีมผมมันมีแล้วนะครับเป็นไอคงไอคอนเป็นอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออถ้าจะล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูว่าเอ่อมีเดี๋ยวนะมีไอคอนร้อยสิบโอเคมีเก้าสิบสองบวกแปด สองใบนี้น่าสนใจนะ อี บี เอส ดับร้อยบวกห้าดับสองร้อยเอ้ยดับสองร้อยบวกห้า สองดาวก็ก็น่าโดนนะแต่ว่าอ้ายขอเจ็บๆดีกว่าวันนี้ลงทุนน้อยแต่ว่าหวังผลตอบแทนสูงครับไปไอคอนก่อนเลย ไปที่รางวัลผู้จัดการก่อนดีกว่ารางวัลผู้จัดการได้มาที่เอ่อรับห้าสิบบวกสามใช่ไหมใช่บอกว่ารับห้าสิบบวกสามโอ้ก็ไม่เท่าไหร่นะแต่จริงๆถ้าเล่นรอบสองด้วยมันก็จะมาที่รับห้าสิบบวกห้าโอเครอบสองน่าจะได้เฮแต่จากสถิตินะเวลาที่ผมเล่นไอกิจกรรมพวกเนี้ยแบ่งเป็นสองรอบอะรอบแรกแม่งมักจะเฮงกว่านะครับผมไปเพราะฉะนั้นลุยกันเลยตอนนี้เรามีห้าร้อยสิบเหรียญนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลารูปแบบหนึ่งรูปแบบสองแน่นอนเราเล่นรูปแบบสองนะครับกดร้อยครั้งถ้ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ลองไปทีละสิบ ยี่สิบ สามสิบแล้วลุย โอ้โหได้มาสามเหรอได้มาแค่สามเองเหรอวะเนี่ยถ้าแจ็คพอตแตกมันน่าจะมีเอฟเฟกต์ใช่ไหมแต่โอ้โหถือว่าได้ตั๋วมาอยู่โอ้ยสามร้อยเหรียญว่ะเอาไงดีวะรูปแบบสองเล่นอีกสองร้อยเหรียญเหรออ่ะขออีกทีนึงแล้วกันขออีกทีนึงนะครับไป โอ้โหไม่มีเอฟเฟกต์ส้นตีนอะไรทั้งนั้นเออไม่เป็นไรถือว่าได้การ์ดเงินมาพัน เอ็ม นะแล้วก็ตั๋วมาอีกสามนะครับตอนนี้เราขาดแค่ใบเดียวเองนะตั๋วเนี่ยเพราะฉะนั้นมีร้อยสิบใช่ไหมร้อยสิบเนี่ยก็อ่ะลองลองอันนี้ก่อนโอเคเหลือร้อยถ้วนแล้วนะครับผมไปเล่นรูปแบบสองเลยไปยี่สิบอ่ะโอเคครบแล้วก็ก็ก็ดีนะตอนนี้เราได้การ์ดร้อยสิบมาแล้วนะครับผมยืนยันอีกครั้งนะครับโอ้โห จุกๆส่วนนั้นที่เหลือมันก็เป็นการ์ดธรรมดาเนาะหมูหมากาไก่ไปเอามาเลยเหลืออีกแปดสิบ แปดสิบเหรียญสุดท้ายนะครับไปทีละยี่สิบอ๋อเรือของรางวัลงั้นรอบนี้เอาเป็นเอาเป็นสองดาวไหมเพราะว่ามันเหลือแค่แปดสิบเหรียญเองเอาสองดาวมาแบบพอได้ลุ้นหน่อยแล้วกันแต่สองร้อยโหดับสองร้อยนี่ลุ้นยากเหมือนกันนะโอ้โหจะไปสนใจอะไรวะไอ้พวกนักเตะที่มันแพงแบบจำได้ปะพวกกาก้าพวกพวกจอห์นสโตนอะไรที่มันแพงแบบหลุดโลกมาส่วนมากไม่มาจากการ์ดพวกนี้ไอ้การ์ดที่แบบมึงไม่ควรจะออกอ่ะเออแต่ไอ้การ์ดใหญ่ๆแบบว่าดับน้อยๆบวกเยอะๆอะไรเงี้ยออกแต่ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นไปเลยเชียร์ยี่สิบครับมาแล้วหนึ่งใบ สองใบน้อยจังวะ อุ้ยกูขาดอีกใบเดียวแล้วเนี่ยแล้วมีตัวอีกหกใบ เอาชิปหายเหรียญหมดเอออะเอากับมันดิแต่ว่างั้นงี้เลยนะแม่งแลกเพิ่มสักหน่อยก็ได้วะจะไปรอรอบสองแม่งก็มันก็ค้างคาใจแปลกๆอะเนาะเพราะฉะนั้นเอ่อแลกเอามาเอามาแบบว่าพอได้แบบมันจะได้ไหมหรือเปล่าเอางี้ดีกว่านะครับผมโอ้โหไหนดูดิยี่สิบเหรียญสุดท้ายถ้าไม่ได้ไปไปรอบสองเลยนะแม่งไม่ไม่งั้นไม่ไหวโดนหลอกแดกนะครับผมรูปแบบสองกดยี่สิบครั้งอ่าไม่สิกดสิบครั้งใช้ยี่สิบเหรียญนะครับได้แค่ครั้งเดียวนะสับหลอกกันขอสับหลอกกันปั๊บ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 ไป ตลกไอ้ตลกสัตว์แม่งเอ้ยเฮ้ยว่าไว้รอบหน้าก็ได้รอบหน้าแม่งได้แล้วรอบนี้กูพอก่อนดูทรงแล้วกูว่ากูน่าจะโดนต้มแล้วแบบเนี้ยเดี๋ยวไปเปิดของรางวัลในเกมกันเลยดีกว่าครับผมตอนนี้มีเงินอยู่อุ้ยเกือบเกือบหนึ่งแสนสามหมื่นล้านนะครับไปลุยการ์ด บี พี ก่อนเลยดูซิอ่าเรียบร้อยแสนสามนะครับอืออุ้ยการ์ดเงินเยอะนะรอบนี้เยอะใช้ได้นะครับจะแสนสี่แล้วเนี่ยอุ้ยแสนสี่แล้วนะครับเอ๊ตอเลสก็ได้แล้วอองลีก็มีแล้วเหลือตีบวกห้าสินะ เอ๊ะทำไมเงินเยอะนะแต่รู้สึกกังวลใจแปลกๆนะครับผมโอเคได้มาเบ็ดเสร็จคร่าวๆเนี่ยโอ้เกือบแสนห้านะเกือบแสนห้าเหมือนกันนะครับผมขาดอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้ได้มาอีก เจ็ดหมื่น โอเคเบ็ดเสร็จได้แสนสี่สองนะครับไปเปิดการ์ดเลยเดี๋ยวไอ้เรื่องตีบวกไอ้เรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันขอเปิดการ์ดก่อนนะครับไอ้แรกอะเราเราเราไม่เอาใบเป้งๆมาเปิดอันแรกแล้วถือว่าเริ่มต้นกิจกรรมใหม่ขอขอลองสูตรใหม่แล้วกันที่ผ่านมานี่เปิดใบเป้งใบแรกทีไรพังตลอดนะครับ มาครับ เบอร์สาม แฟร์เอ้ยไม่ใช่ป่ะ เอาแฟร์ตองเก้นเหรอ ไปเล่นแบ็กซ้ายแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวนะเช็คก่อนไปไฮไลท์ของเราเป็นไอคอนใช่ปะไอคอนไอคอนร้อยสิบสถิติเปิดการ์ดร้อยสิบไม่ค่อยดีนะแต่ว่าไม่เป็นไร อันนั้นมันเป็นเรื่องอดีตนะครับผม ลองเชิงก่อน รอบนี้ถือว่าล้างบาปไปก่อนรอบที่แล้วกิจกรรมรอบที่แล้วเฮงเกินไงผมว่าผมน่าจะมีบาปติดตัวบ้างนะครับรายการร้อยห้าโอเค หนึ่งพันสามร้อย เอ็ม นะครับไอตัวนี้ก็น่าใช้นะพูดถึงนะแต่ผมชอบเวอร์ชั่นที่แบบว่าเป็นเขาเป็นกลางรับมากกว่านะสำหรับแฟรงค์ไลกาดนะครับผมใบต่อไปเป็น อี บี เอส ดับสามสิบอย่างนั้นหล่อมดับสามสิบเป้งๆเนี่ยตอเลสอองลีใช่ไหมที่ว่าแบบหนักๆนะโอ้ไปลุยไปครับ โอ้ย บัลลักกูว่าแล้ว บัลลักครับผม มิเชลบัลลักครับเท่าไหร่ พันเก้าร้อย เอ็ม ก็ไม่เลวไม่เลวถือว่าพอถูไถนะหรือเปล่าวะนับสามสิบเนี่ยนะโอ้จะบ้ากะละมังเดี๋ยวนะทำไมบัลลักมันอ้วนจังวะเมื่อกี้ผมว่ามิเชลบัลลักแกไม่ใช่เป็น <laughs> แกไม่ได้อวบอึมขนาดนี้นะ ถ้ารอบนี้เกลือนะอย่างน้อยรอบสองขอให้มันเฮงแล้วกันคิดซะว่าเรามาลองชิมลางนะครับผมถ้าได้ก็ถือว่าเป็นกำไรเออถ้าถ้าไม่ได้ก็เสมอตัวเดี๋ยวไปเอาจริงรอบหน้าวะซ่าแหมเอ้ยเข้าข้างตัวเองเก่งที่ไหน ไปเบอร์เฮ้ยเบอร์เก้าโปรตุเกส เดี๋ยวเนี้ยมุกเบอร์เก้าเบอร์เจ็ดหลอกกูไม่ได้แล้วนะครับโอ้โหเฮียสิบล้านเก้าสิบสองสุ่มถึงบวกห้าไหนดูดิผมชอบเปิดไอ้พวกการ์ดที่มันมีน้อยๆอ่ะมันมันมันรู้สึกแบบว่ามัน rare ไงรู้สึกเหมือนแบบเอ้ยมีน้อย หายากนะครับผม แพทริกชิก โอเคลุย ก่อนหน้านี้ draft สามสิบได้บัลลักรอบนี้ draft ห้าสิบแถมมีบวกสามด้วยนะครับวิ่งมาเอ้ย ผมสักอุ้ยโอ้โห หอมหอมใส่เสื้อเบอร์นี้ ใครก็ได้แม่งกิดมันเป็นนักเตะที่ผมเล่นยังไงก็ไม่เข้ามือนะไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยคล่องมือเท่าไหร่นะครับผมอันนี้มือมันลั่นอะลองเปิดสักสิบแล้วกัน ไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาเปิดนะเนี่ย มันเด้งเข้ามือเฉยเลยว่ะใบนี้โอ้เบอร์เก้าจบละเบนเซม่า ไปพอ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 ไปใบอื่นดีกว่า draft ห้าสิบอ่ะไปไปเลยครับไม่ต้อง draft ใครก็ได้ถ้าไม่ top ก็ค่าเท่าเดิมนะครับ อ่า อังกฤษ แลมพาร์ดเหรอ เจ็ดหกเก้าแล้วมันก็จะมีสุ่มเก้าเจ็ดอู้เก้าเจ็ดเลยเหรอว้าวตื่นเต้นจังเลย ไหนดูดิจะให้กูสักเท่าไหร่กูข้ามเลยแล้วกันแกรี่เนวิลพัน M เป๊ะๆนะครับผมโอ้โหรูปสมัยทำไมเอารูปสมัยแกเก่ากึกขนาดนี้เนี่ยโอ้โหอุ้ยแต่ว่าดีอย่างนะหน้าแกรี่เนวิลนี่คือเป็นหน้าสมัยหนุ่มเลยนะครับผมไม่ใช่แบบว่ามันน่าจะคนละหน้ากับไอคอนใช่ปะผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าหน้าเนี่ยมันมันดูหนุ่มขึ้นเยอะเลยครับไหนดูดิเหลืออะไรอีกเก้าห้าสุ่มถึงหกไปครับ อาเดรียนซิลวา อี บี เอส อี บี เอส ดีนะกูหวังกับไอคอน ไปข้ามครับริโอเฟอร์ดินานอ่าเด็กผีมาเต็มเลยกูดับเก้าเอ้ยไม่ใช่ดับสิการันตีเก้าหกบวกนะครับ เปิดเร็วเหมือนกันนะทำไปเล่นไป กิจกรรมเรานี่เปิดเร็วเหมือนกันนะอู้ร้อยแปดร้อยสามสิบแปด M จะหมดแล้วเนี่ยเผลอแป๊บเดียวจะหมดแล้วเหลืออ่าอุ้ยอันนี้สามใบสามใบการันตีบวกห้า การันตีเก้าสิบเจ็ดบวก วิ่งมา แบ ไม่ใช่ ไอไอเจ้าเฟอร์รานตอเรสนะครับผมห้าเก้าห้านะครับเผลอแป๊บเดียวไอ้เหี้ยหมดแล้วนะครับอ่าไหนดูซิเอาเอาเปิดอันที่มันเหลือน้อยๆก่อนนะครับเก้าสามสุ่มถึงห้า เหลือไปเดียวกูต้อง กูต้องไปลุ้นไอคอนแล้วเหรอเนี่ยนี่ถ้าไอคอนเจ๊งขึ้นมาดิแย่งเกินเหมือนเหมือนอาฆาตแค้นอะ จี เอ็ม เหมือนเหมือนแค้นกูอะกิจกรรมที่แล้วโอ้โห โทนี่ครูสอ่าเกลือเกลือไซหมดแล้วไปเฮงกับไอคอนจบๆไปไหนๆแม่งก็เกลือมาขนาดนี้ละไป ข้าม สวย ตอนนี้เหลือเก้าสิบเจ็ดมันน่าจะขุดได้แหละแต่ว่ามีเก้าสิบหกด้วยนะครับเดี๋ยวนะแปดสิบห้าชิ้นเลยเหรออ่ะเดี๋ยวจะหาว่ามีแล้วไม่เปิดนะครับผมเปิดอันนี้ชุดหนึ่งแล้วก็ไอ อี บี เอส อีกชุดหนึ่งแล้วก็จบเลยนะครับให้พอได้รู้ว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันจะได้มันมันออกมาแล้วนะครับมันออกมาแล้วมันไม่รอหรอกเดอะปอลนะครับไปออกเลยกดครั้งเดียวพอนะครับเก้าสิบห้ามาอีกชุดหนึ่งไปครับ กดทีละชุดพอ แม่ง จากาเซโร่ไปออกชุดสุดท้ายครับ สวย โอ้สุดจริงว่ะ รอบนี้คือสุดจริงว่ะ ผมว่าถ้าถ้าไอคอนไม่ลั่นจะจัดก็น่าจะแห้งจะจัดไปเลยครับ เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาเลยครับผมกับการ์ดไอคอนหนึ่งร้อยสิบนะครับ โอ้โห ไม่เหลืออะไรให้กูได้แบบว่า <laughs> ดึงเกมแล้วเหรอเนี่ย สภาพจิตใจยังไม่พร้อมเลยตอนนี้ โอ้โห เดี๋ยวนะ เก้าหก เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าแปด โอเค มันมันมันจบแล้วครับนาย ลุยเลยครับ ไอคอนหนึ่งร้อยสิบนะครับผม เอาเป็นว่าไม่ต้องมีสูตรผีสางวิญญาณร้ายอะไรทั้งนั้นอะไปเลยแล้วกันนะครับ ลุย ไม่อยากจะมองเลยว่ะ ยังไง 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 ยังไงครับคุณผู้ชมทุกท่าน เดี๋ยวดูซิรองเท้าดำรองเท้าดำสนับแข้งมีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ ขาใหญ่ๆ ผิวออกแทนๆนะครับจะจะโอ้โหไอ้เหี้ยโรเบโตคาร์ลอสอีกแล้วเหรอ มาติดต่อกันอะไรขนาดนั้นพวกคุณ ก็ไม่ได้มีมึงเป็นไอดอลหรืออะไรนะ มาหากูบ่อยเหลือเกินโรเบโตคาร์ลอสครับเท่ากับว่าวันนี้เราได้คิดมันโรเบโตคาร์ลอสบัลลักแหวง